สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโก วัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองทุกท่านทุกคนนะครับ สวัสดีช่วงบ่ายๆอีกเหมือนเดิมนะครับแต่วันนี้ทำคลิปครับ ลงคลิปให้เพื่อนๆ นี่นะ เป็นพระ ชุดหม้อนะครับชุดในหม้อนะครับ สภาพปั๊มตาปั๊มตาแดงครับตาแดง แล้วก็มีผ้ายันผ้า เป็นผ้าได้ดิบบ้างผ้าจีวรบ้างนะครับที่ปิดฝาหม้อไว้ข้างในจะเป็นวัตถุมงคล ของหลวงปู่นะครับซึ่งผมเคยเปิดหลายหม้อแล้ว นะครับ วันนี้ นะได้โอกาสได้เวลาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนื่องด้วยที่ได้ไปอบอกบุญเนาะบอกบุญ เอาข่าวสารงานบุญมาแจ้งเพื่อนๆเกี่ยวกับวัดป่าดอนล้ำนะคราวก่อนก็ได้ทำบุญไปแล้วนะครับในการเจ้าภาพสร้างอุโบสถผมก็รวบรวมจตุปัจจัย ตอนนี้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะครับคราวก่อนโน้นก็มีท่านภัคพงษ์แสงแป้นนะครับนนทบุรีคุณณรงค์ฤทธิ์เทพโมรีเชียงใหม่ คุณพี่วัฒนาสำริดวรพรคุณปริวัติแก้วใส นะครับผมแล้วก็ คุณชันวิชนุชนะครับจากทางฮ่องกงเลยนะครับคุณนิติธรรมทอแสง คุณวิไลพร นะครับหรือสายสายบุญของท่านวรานะครับผม แล้วก็คุณดนัยสัตยกุลคุณสมหมายมูนิเกิด ใครอีกเนี่ย นะที่อาจจะตกหล่นหรือเปล่านะครับนะคราวก่อนได้ร่วมบุญกันท่าน ชัดชัยอินรองพลนะครับแล้วก็คุณพี่ทองสุดวิเศษนะครับคราวก่อนโน้นก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับตอนนี้ครับตอนนี้มาที่เสา มาเสามาเสาครับ เบื้องต้นสิบสี่ต้นนะครับที่ได้นำเรียนไป เสาต้นละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะ ก็ขอบพระคุณขออนุโมทนาสาธุกับ คุณพี่สมพงษ์แก้วไพรัตน์นะครับ ท่าน โอนปัจจัยมานะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับสาธุนะครับ แล้วก็ท่านต่อมาครับคุณพี่ณรงค์ศักดิ์ไข่สะอาดไข่สะอาดนะครับ โอนเข้าบัญชีเรียบร้อยนะ ผมก็ได้ประสานจากท่านพระอาจารย์ เสวตชูรัตน์นะครับนี่นะครับโอนเข้าบัญชีทางวัดเลยนะครับตามที่ผมได้นำเรียนแจ้งไปแล้ว เนาะสาธุสาธุนะครับทั้งสามท่านก็เชื่อว่าเดี๋ยวจะมีสายบุญ ยาวลงมาอีกนะครับยอดนี้นะครับเบื้องต้นจองแค่ อ่าหนึ่งหนึ่งเสานะครับหนึ่งเสาหนึ่งเสา นะส่วนสายบุญชุดก่อนก็ได้ไปร่วมบุญกัน ในอีกหลายๆส่วนนะตอนนี้เป็นเสานะครับเพื่อนๆนะเสาอุโบสถ ซึ่งจะเป็นรูปแบบโบสถ์ ต่างหากนะครับไม่เหมือนกับทั่วไปท่านก็ทำขึ้นมาอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ น่าจะมีแบบของคล้ายๆกับของในหลวงมั้งนะครับถ้าเป็นเสาสิบสี่ต้นขนาดนี้เนาะ โอเคนะครับผมอนุโมทนาสาธุเพราะฉะนั้น ก็ผมก็อยากจะให้มีมงคลไม่รู้ว่าจะเป็นชุดไหนละในเนี้ยก็ลุ้นเอานะครับก็อยากจะให้มีไปให้ กับเพื่อนๆสายบุญในคราวครั้งนี้ด้วยก็แล้วกันนะครับถือโอกาส วันนี้ผมมาทำคลิปข้างนอกครับไม่รู้เสียงจะเป็นอย่างไร มันร้อนครับข้างในไม่ไหวในมันร้อนมากนะครับแล้วก็ไม่อยากเปิดองค์เปิดแอร์ นะครับ ก็ถือโอกาสมาทำข้างนอกครับ บรรยากาศบ้านๆนะครับหลังบ้านนะครับหลังบ้าน ก็อยู่หลังบ้านครับอยู่ในสวนหลังบ้านครับผม ก็ ไม่รู้ว่าภาพจะเป็นอย่างไรนะครับภาพจะเป็นอย่างไรตอนนี้มีลูกสมุนเข้ามากวนแล้ว เพราะว่ามีสุนัขนะครับที่แม่เขามา คลอดไว้ที่หลังบ้านนะครับผมเลี้ยงสองรุ่นแล้วเนี่ยเป็นยี่สิบตัวเลยนะครับเพื่อนผมไม่รู้จะทำไง หุงข้าวทีละสองกิโลสามกิโลทุกวันนะครับ คาบละนะครับ <laughs> คาบละ เออเช้าเย็นเช้าเย็นนะครับแล้วก็สลับกับหัวอาหารบ้างอะไรบ้าง ก็แม่บ้านเขาสงสารครับก็ไม่รู้ยังไงมันก็คาบลูกคาบอะไรมามองหน้าขอกินอยู่เงี้ย โอเคนะครับเพื่อนๆครับตั้งจิตอธิษฐานเอานะ สายบุญทุกท่านนะครับท่านสมพงศ์ก็ดีท่านณรงค์ท่านสุทัศน์ นะครับก็ ขออนุญาตหลวงปู่นะครับบรมปู่ครูบาอาจารย์หลวงปู่ทิมอิสริโก พ่อพายกุมารแม่บัวแม่ส้มแม่นมทั้งห้านะครับ ทุกครั้งผมก็ต้องไปขอหลวงปู่อีกทีหนึ่งนะครับหลังจากที่แกะออกมาแล้วก็ต้องไปขอท่าน จุดธูปจุดเทียนบอกกล่าวดอกมงดอกไม้อะไรต่างๆนะครับอีกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเอาไปแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ สาธุนะขอให้เป็นมงคล นะขนาดพูดอย่างนี้ยังขนลุกเลยนั่นเพื่อนนะขอให้เป็นมงคลที่ ที่หลายๆคนอยากได้ก็แล้วกันเนาะแล้วก็เป็นพิมพ์ที่ ไม่ไม่เคยเจอหรืออะไรก็ตามเพื่อนเนาะดีหมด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 ครับโอเคนะครับผมสาธุสาธุสาธุ นะวันนี้ก็อยากจะให้เพื่อนๆได้ไปครับผมได้แบ่งปันแบบนี้ก็ดีแล้วครับ ทำคนเดียวไม่ดีครับบุญครับมันชีวิตคนเรามันก็มีแค่แค่นี้ครับมัน ไม่ได้อายุยืนเป็น ร้อยปีขนาดนั้นนะครับในณปัจจุบันเนี้ยโอ้ไม่ไหวแล้ว มีอีกหน่อยก็กลับคืนสู่ธรรมชาติครับโดนดินกบหน้าเหมือนเดิมครับ เพราะฉะนั้นอะไรที่พอ เป็นรอยทำรอยบุญเราได้ก็ทำเถอะเนาะเพื่อนๆเนาะ โอเคนะครับผม ก็ชุดในหม้อมันก็มีทั้งผ้าที่เป็นจีวรเป็นห่อผ้าก็ก็มีนะ โอเคนะครับผม ก็ถือโอกาส อนุญาตเปิดอีกนะก็ขอให้เป็นมงคลดีๆ ให้เพื่อนๆได้สมใจก็แล้วกันนะครับ อืมนะครับ ในนี้ยังมียังยังยังมียังมีอีกอันหนึ่งที่ที่ปิดอยู่ข้างหน้า ม้วนอยู่อย่างนี้นะปิดอยู่อย่างนี้นะเป็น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 ด้ายครับเพื่อนๆเป็นด้ายเป็นด้ายเสก ตัวนี้ก็จะปิดแบบนี้นะครับ บางบางองค์บางหม้อขออนุญาตนำเรียนก่อนบางหม้อเนี่ยไม่ไม่มีไม่มีฝานะครับบางหม้อเปิดออกมาก็จะเจอวัตถุมงคลเลยนะครับบางหม้อก็จะมีฝาแบบนี้ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาเนาะแต่ท่านใครที่ได้ชมกันหลายคลิปแล้วก็ หลายอันนั้นแล้วก็จะเห็นว่าเออ บางหม้อเขาก็เปิดได้เลยนะครับเปิดได้เลยมีเลยนะครับบางหม้อก็จะเป็น ห่อเทียนอะไรต่างๆครับนะเดี๋ยววันนี้ มาลุ้นกันสาธุสาธุสาธุ มาแกะกันเดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะครับผม ขออนุญาตก่อนเด้อนะครับผมสาธุ ฝาก็ หม้อผมก็ให้ไปหลายท่านแล้วนะเดี๋ยวก็ไปถวายพระอาจารย์พรชัยท่านจะไปบรรจุ ผมว่าจะหาเวลาไปอยู่นะ ไปให้ท่านแล้วสองหม้อนะ ท่านดีใจมากนะครับท่านจะไปบรรจุ พระ พระ พระอะไรพระสมเด็จของท่านแหละที่ได้มาจากครูบาอาจารย์ ท่านจะไปบรรจุใต้ฐานพระนะครับ ใต้ฐานพระแล้วก็เอาไปบรรจุใต้ฐานพระพุทธรูป ตอนนี้กำลังเทคานครับผม เอาไปถวายท่านแล้วสองหม้อถ้าบอกว่าถ้า อาจจะมีเยอะกว่านี้ก็เลยว่าขออีกหน่อยท่านผมกำลังจะคัดไปให้ท่านอยู่เดี๋ยวจะทำคลิป ให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อนครับเพื่อนนะถือโอกาสทำคลิป ไม่ได้ stream สดครับ stream สดมันอีกแบบหนึ่งมัน มันใช้เครื่องผมก็มองไม่เห็นแล้วก็ สลับกันดูนะสลับกันดูครับเพื่อนๆทำคลิปบ้างอะไรบ้าง ส่วนใหญ่ผมไม่ได้ตัดต่อนะเข้าไปตัดต่ออีกผมทำไม่เป็นหรอกไปตัดต่อก็ใช้เวลานอกจาก นอกจากไอ้ ไปทำอะไรอะ ทำในพิธีการที่มันใช้เวลานานๆนะครับก็ถ่ายไปช็อตหนึ่งแล้วก็ถ่ายมาเพิ่มแล้วก็ไป ต่อต่อต่อเรียงร้อยต่อกันอันนั้นอันนั้น แต่ก็โอ้ยมันโหลดใช้เวลาอัพโหลดนานครับเป็นชั่วโมง ก็ memory เราก็ไม่ค่อยดี อ่ะก็อยากจะให้เพื่อนได้เห็นบรรยากาศอย่างนี้แหละครับ บาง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 หม้อก็แกะง่ายครับบางหม้อก็โป๊ะเลยนะครับ ก็อยากจะให้ได้ ได้ความสมบูรณ์ครับของฝาก็อาจจะได้ใช้ประโยชน์อะไรอย่างนี้ครับผม ลุ้นเอานะครับผมลุ้นเอาสาธุสาธุ ลืมเอาไขควงมาครับลืมเอาไขควงมา ลืมเอาไขควงมาครับผมมาอยู่หลังบ้านเดียวนะ ค่อยๆทำไปนี่แหละ ก็ขออนุโมทนาเชิญชวนนะครับผม ก็สิบสี่ต้นตอนนี้พิธีวางเสาเอกอะไรต่างๆผ่านไปแล้วนะ ผ่านไปแล้วผ่านไปแล้วครับตอนนี้ก็ช่างกำลังลงเท ตอหม้อเทคานเทอะไรต่างๆเริ่มเริ่มแล้วครับก็จะก่อเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา อันนี้จะเป็นเทียนหยดนะครับเพื่อนนะ เป็นเทียนหยดรอบครับ เนี่ยโอ้ยเสียดายผมไม่อยากให้ฝามันหลุดเอ้า จำเป็น บางส่วนครับ หลุดก็หลุด ไม่ได้เอาไขควงมาครับผม อ๋อก็ได้อะไรก็จะแบ่งกันแบ่งแบ่งแบ่งกันไปนะครับแต่ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรข้างในนะครับเดี๋ยวก็ดูก่อนเขาดูก่อนนะครับ ผมก็จะจัดไปให้เนาะ ทุกบาทก็มอบให้ทางวัดนั่นแหละท่านโอนเข้าบัญชีวัดเลยนะครับผม ผมมีหน้าที่ส่งวัตถุมงคลให้ท่านนะครับพอใจครับดีใจแล้ว นะได้บุญด้วยกันเด้อทุกท่านทุกคนครับผม บอก เมื่อวานนี้บอกเมื่อวานนี้ก็มีคนมาแล้วนะครับบางคนก็ยังไม่ได้ดูคลิป สาธุเลยนะครับผม ด้วยความเคารพศรัทธาบารมีปู่นะครับขอให้เป็นมงคล ใบมีดผมก็เลยจะแตก ว่าจะหยิบมาอยู่นะไขควง มันจิ้มได้จิ้ม มันจิ้มได้ครับมันจิ้มได้ อันนี้ใบมีดจะหัก อุ้ย อย่าแตกเด้อ อยากจะได้ใช้ฝาไปใช้ประโยชน์ต่อ ขนาดปิ๊บนะครับ ปิ๊บที่เขาบรรจุ พระหลวงปู่เก่าผมยังเก็บไว้เลยครับ แม่บ้านเขาว่าอยู่ไปเก็บอะไรไว้ รกไปหมดในห้องพระครับ ไม่รู้เนาะ อืมมีอะไรไหมเนาะอยู่แถวนี้เดี๋ยวนะครับผมน่าจะ น่าจะได้น่าจะได้น่าจะได้ละ เคยทำครับเคยทำแล้วก็ใกล้จะเสร็จแล้วใจร้อนไปหน่อยหนึ่งหักอย่างเงี้ยอันนี้แตกหักเลยก็เสียดายครับนี่น่าจะได้แล้วมั้งคราวนี้นี่ได้แล้วครับผม โอเค ขยับแล้วตะกี้ นี่ครับ น่า มาลุ้นกันครับผม ลุ้นกันครับลุ้นครับอันนี้เก็บไปก่อน โอเคนะครับผม เปียกเด้อนี่ครับผม เป็นพระอะไร เป็นพระ มีหลวงปู่ทวด มี ปิดตามีขุนแผน โอ้มี ปิดตาครับมีสมเด็จครับ มีสมเด็จด้วยครับผม โอ้โหเดี๋ยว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 เอาละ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 เดี๋ยวนี้คราวนี้เดี๋ยวเอานี้ออกมาครับเพื่อนเนาะ เนี่ยผมขอเอาเศษนี้มาลองก่อนเสียดายของ มา เป็นสมเด็จ เออนี่เป็นขุนแผนครับนี่เป็นพิมพ์ขุนแผนครับเพื่อน ขุนแผน อู้ นี่ครับหลายคนถามหาเนี่ยนะผมเคยเห็นนะเนี่ยองค์เนี้ย เป็นขุนแผนเนื้อดินสอพองครับผมดินพุทธคุณผงวิเศษนะเนี่ยครับผม สองพันห้าร้อยสาม ลงไปเลยนะเนี่ยนะ สองพันห้าร้อยสาม เลยนะครับ หรือ สองพันห้าร้อยแปด ถอยลงไปเลยนะครับเนื้อนี้นะครับมีปั๊มตายางด้วยตาแดงด้วยบอกไกลๆเห็นไกลๆอยู่ สวยครับสวย เอ๊ะ อันนี้เป็น พิมพ์หลวงปู่ทวด มันรวมพิมพ์นะครับนี่ อันนี้ปิดตา ปิดตาล้อพิมพ์ที่ไหนเนาะต้องดูอีกทีหนึ่งครับ อันนี้ขุนแผนที่มี ด้ายเสก ติดด้วย อ่ะออกมาก่อนออกก่อนเอา อันนี้มีเทียนด้วยนะครับนี่ <laughs> มีเทียนติดด้วยครับมีเทียนติดด้วย นี่ครับเทียนติดข้างใน มีเทียนติดข้างใน อู้ โอ้ยองค์นี้ขุนแผนนะครับน้ำหนักเยอะเลยผมว่าน้ำน้ำหนักมันมีตะกรุดข้างหลังครับ มันมีตะกรุดข้างหลังเป็นอะไรนี่ขุนแผน บอลทองยันห้า อันนี้ก็ ดูบอลนะครับดูบอลดูบอลดูบอล มันมีเทียนเอา คาบเทียนก็ยังมีอันนี้เป็นคาบ คาบอะไรไม่รู้ครับ แสงไม่รู้จะเป็นยังไงเนาะผมทำข้างนอกผมไม่ได้ใช้แสงไฟนะใช้แสงธรรมชาติมันเหมือนกับ อะไรไม่รู้ติดข้างหน้านะครับเป็นน้ำว่านหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวออกมาก่อนครับผมอันนี้เป็นเทียนติดอยู่ ว้าวอันนี้มีปิดตานางพายด้วยครับผม โอ้ ปิดตาพิมพ์อะไรไม่รู้ล้อพิมพ์นะครับผม แล้วก็มีปิดตาพิมพ์นี้ด้วย อืมสุดยอดเลยครับผมสาธุสาธุอ่ะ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 ใครจะได้อะไรไปเอานี่มีคราบดินด้วยนะเนี่ย สาธุสาธุอ่ะถือว่าโอเคแล้วครับผมอ่ะเดี๋ยวมีอะไรจะค่อยว่ากัน ขออนุญาตนะครับปู่เด้อเดี๋ยวออกมาก่อนมันมีอะไรบ้าง โอ้มีมีแตกด้วยก็มีเพื่อนๆมีแตกด้วยก็มี โอ้เสียดายครับเสียดายเสียดายเสียดายอันนี้อะไรนี่เล็กๆนี่ เป็นศิวลีจิ๋วครับเป็นศิวลีองค์จิ๋ว อืม โอ้เขาเป็นแบบนี้ครับผมเป็นรอย ยุบรอยย่นรอยแตกครับรอยหลุดออกมาเป็นเนื้ออะไรไม่รู้เลยนะครับอาจจะเป็นเนื้อแร่ต้องลองใช้แม่เหล็กดูดดู เดี๋ยวจะเอาเอามาให้ดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเอาออกมาก่อนครับ โอ้ยอันนี้หักเลยเนาะปิดตานางพายเนาะ ปิดตานางพายขอได้ดังใจมีกินไม่มีหมดเนื้อพลายจัดมากนะครับนี่หัก โอ้เอา วันที่หนึ่งพรุ่งนี้วันที่สองหวยออกขอเอาโชคก่อน <laughs> เบื้องต้นขอนับก่อนครับผม มีกี่ชิ้นสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบ เอ็ด สามสิบสอง สามสิบ สาม สามสิบ สี่ สาม อู้ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบ เก้า สี่สิบ สี่หนึ่ง สี่ สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่สิบเจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าหนึ่ง ห้า สอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าสิบสี่องค์ครับผม เพื่อนๆครับผม ห้าสิบสี่องค์ครับ อันนี้มันเป็นลูกอมเล็กๆ นี่ นะครับ แล้ว ห้าสิบสี่องค์ แล้วก็มันหัก มันหัก มันหัก ห้าสี่ อันนี้ก็ไม่รู้เป็นอะไร มันเป็น ไม่รู้ส่วนไหนครับ แต่ติดมาแบบนี้ อันนี้ ห้าสิบสี่นะครับ ห้าสิบสี่มันก็ห้าสิบห้าแต่มันหัก ถ้าห้าสิบหกก็ไล่กับอันนี้ ห้าหก ห้าเจ็ด แต่สมบูรณ์นี่ห้าสิบสี่องค์ครับผม โอเคไม่แน่นะครับ วันพรุ่งนี้ครับ วันที่สอง <laughs> โอเค ประมาณนี้ครับผม ก็ เอา ผมก็จะแบ่งไปให้ใครที่ทำบุญนี่แหละ เดี๋ยวใครจะได้อะไรไปก็ดีหมดเนาะ ถือว่าทำบุญนั่นเพื่อนเนาะ ก็ ก็ ก็แบ่งให้ ก็แล้วกันครับผม จะได้อะไรก็คง คงจะดีหมด นะ ประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้ โอ้ ยี่สิบกว่านาทีแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปหน้าค่อย ค่อย ค่อยมาส่องเนื้อกันแล้วกันนะครับผม มัน มัน มันอาจจะยาวเกินไป แล้วก็แสงมันอาจจะนะครับ นี่ผมใช้แสง แสง แสง แสงจากธรรมชาติครับผม นี่นะ มันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นักนะครับ โอเคครับผมประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆวันนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ นี่ครับมันอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ โอเค บุญรักษาครับทุกท่านทุกคนครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็รอรับนะครับอย่าลืมแจ้งที่อยู่ผมนะ ใครที่ยังไม่ได้แจ้งที่อยู่ครับสำหรับ ร่วมทำบุญเสานะครับ เสาโบสถ์นะครับเสาต้นสิบสี่ต้นนะต้นละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หรือใครจะเป็นเจ้าภาพใหญ่ก็ยินดีนะครับ โอนเข้าบัญชีพระอาจารย์ได้เลยนะครับ ผมสาธุสาธุอนุโมทนาสาธุในบุญทั้งปวงครับ บุญรักษาครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามกันเดี๋ยวในคลิปหน้าเดี๋ยวมาส่องเนื้อกันเนาะโอเคครับผม พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากมายครับ สวัสดีครับ